สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งรุ่นยอดนิยมอย่างตัว Toyota Fortuner ไม่ควรพลาดสำหรับตัวคลิปวิดีโอนี้ค่ะ วันนี้ปุ่นพาทุกคนมาชมกับตัวรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าลูกค้าเก่าเขาแต่งมาสวยมากๆ ได้เป็นชุดแต่ง TRD ทั้งคัน ราคาดีและรถคันนี้จะสวยขนาดไหน เดี๋ยวปุ่นพาไปชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอัปเดตตัวรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งรุ่นยอดนิยมอย่างตัว Toyota Fortuner ซึ่งตัวรถคันนี้นะคะ เขาได้เป็นตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร เชื้อเพลิงดีเซล ได้เป็นตัวรถปี สองพันสิบเอ็ด เกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ ตัวรถสีขาวมุกสภาพสวยสภาพดีวันนี้มาในราคาพิเศษอีกด้วย จากราคาหน้าป้ายปกติ หกแสนหกหมื่นแปดพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ ไลน์ at Official at sign C A R เก้าแปดแปด เมียดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ เหลือเพียงแค่ หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถครอบครัวสวยๆสักคันหนึ่งไปใช้งาน ไม่ควรพลาดสำหรับตัวรถคันนี้ค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันก่อน สำหรับตัวรถคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวโฉมหน้าแชมป์มาแล้วเรียบร้อย ด้านตัวเลนไฟหน้าของเขาสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เขาได้เป็นเลนไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อยอีกด้วย ด้านล่างตรงกันชนนี้ก็จะได้เป็นตัวชุดไฟตัดหมอกสภาพดีค่ะสำหรับตัวรถคันนี้เขาได้ใส่เป็นตัวสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันพร้อมใช้งาน กระจังด้านหน้าสามชั้นแบบโครเมียมสภาพสวยสภาพดีอีกด้วยค่ะ สำหรับสีด้านข้างตัวรถของเขาก็จะได้เป็นตัวสีขาวสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีร่องรอยของรอยลักกินหมา ตัวล้อแม็กของเขานะคะ คันนี้ได้ใส่เป็นตัวล้อแม็กของ TRD ล้อแม็กสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้งอีกด้วย สำหรับตัวซีรีส์ยางของคันนี้เขาได้ใช้เป็นตัว สองหกห้าทับหกสิบ ขอบ สิบแปด นั่นเองค่ะและสำหรับตัวบันไดด้านข้างตัวรถเขาก็จะได้เป็นตัวบันไดด้านข้างเดิมๆมาจากโรงงาน บันไดสภาพสวยสภาพดีขึ้นลงสะดวกสบายมากๆค่ะ สำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งต่างๆ ได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆ ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไข ไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นซีลการพ่นซอก ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คนี้ได้เป็นรอยเม็ดอาร์คที่ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอมาค่ะ ภายในตัวรถของเขาก็จะได้เป็นตัวภายในคอนโซลสีเทาตัดกับตัวสีเบจ คอนโซลสภาพดีมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัย AIRBAG ซึ่งคันนี้เขามีมาให้กันถึงคู่หน้า และสำหรับตัวเครื่องเล่นของคันนี้เขาได้เป็นตัวลายไม้สีดำสภาพสวยเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวจอทัชสกรีนเดิมมาจากโรงงาน ฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม เชื่อมต่อบลูทูธได้อีกด้วย ตัวแอร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวแอร์แบบออโต้มาพร้อมกับตัวจอแสดงผลแบบดิจิตอล บอกได้เลยว่าแอร์ใช้งานง่ายใช้งานสะดวกแอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันค่ะ สำหรับตัวเกียร์ของคันนี้เขาก็จะได้ใช้เป็นตัวเกียร์ออโต้แบบสี่สปีดแบบขั้นบันได หัวเกียร์สภาพสวยค่ะ ตกแต่งไปด้วยตัวลายไม้เช่นเดียวกับตรงคอนโซลกลางอีกด้วย ขับขี่ง่ายขับขี่สะดวกทัศนวิสัยบอกได้เลยว่าดีมากๆสำหรับตัวรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งค่ะ ตัวเบาะของคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจทั้งหมดสามแถวตอน เบาะหนังสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด ตัวฟองน้ำนุ่มฟูสามารถนั่งกันได้ยาวๆเลยค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวด้านท้ายของตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกัน สำหรับตัวด้านหลังรถคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกัน ด้านบนสุดนี้เขาก็จะมีเป็นตัวราวหลังคามาให้แล้วเรียบร้อย เราสามารถนำไปติดตั้งแหลกไว้วางของได้เลยค่ะ มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์นะคะ ซึ่งคันนี้เขาได้เป็นตัวสปอยเลอร์ชุดแต่งของ TRD มาแล้วเรียบร้อยอีกด้วย ได้เป็นตัวชุดไฟเบรกดวงที่สามให้ใช้งานได้ตามปกติสำหรับตัวด้านกระจกท้ายนะคะ ได้เป็นกระจกแบบไล่ฝ้ากระจกทุกบานก็จะเป็นของโรงงาน toyota มาตรงรุ่นนั่นเองค่ะ ด้านไฟท้ายของเขาก็จะได้เป็นตัวลักษณะไฟท้ายย้อยตรงรุ่นของตัวโฉมหน้าแชมป์ ไฟท้ายสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวสำหรับตัวด้านล่างกันชนนี้เขาก็จะได้เป็นตัวชุดแต่งสเกิร์ตอย่างที่ปุ่นแจ้งไปว่าเขามีมาให้รอบคันค่ะ และสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวรุ่นท็อปขับสอง ด้านหลังเขามีเป็นตัวกล้องมองถอยหลังมาให้แล้ว แสดงผลค่ะตรงคอนโซลกลางที่เรารีวิวตัวจอไปนั่นเอง สำหรับตัวซีลโซ่ด้านท้ายต่างๆ รอยเม็ดอาร์คเดิมๆ สติกเกอร์เหรียญบาทเดิมๆ ไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการเกิดอุบัติเหตุ หัวน็อตด้านบนสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการแกะไขหรือการเปลี่ยนฝากระโปรงมาค่ะ สำหรับตัวเพดานด้านบนตัวรถได้เป็นตัวแอร์ราวทั้งหมดสามแถวตอนเพดานสภาพดีไม่มีคราบรอยน้ำรั่วและไม่มีคราบยัน ตัวเบาะของเขานะคะ ได้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจทั้งหมดสามแถวตอนสภาพสวยมากๆ ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดค่ะ เบาะแถวตอนที่สองและสามสามารถพับได้ เบาะแถวตอนที่สามจะพับขึ้นด้านข้างได้ดังรูปนี้เลยค่ะ สำหรับตัวพรมตัวรถคันนี้ลูกค้าเก่าเขาได้ติดตั้งเป็นตัวพรมมาให้ ถ้าหากไม่ชอบสามารถนำออกได้ค่ะ ตัวพรมตัวรถจริงๆสภาพดีนะคะ ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดอีกเช่นเดียวกัน ตัวรถคันนี้บอกได้เลยว่าใช้งานมาน้อยค่ะ ลูกค้าเก่าค่อนข้างที่จะรักรถมากๆ แล้วเดี๋ยวปุ่นพามาชมสีด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับกันบ้าง เส้นสายลายสปอร์ตคันนี้ยังอยู่ครบอีกด้วยค่ะ ด้ามจับประตูก็จะได้เป็นตัวสีโครเมียมทำให้ตัดกับตัวสีของตัวรถนั่นเอง สำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนขับ หัวน็อตสภาพสวยสภาพดีเลยค่ะ ไม่มีร่องรอยของการแกะไขสติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบสำหรับตัวรอยต่อ toyota ตรงนี้ก็ยังอยู่เดิมอีกด้วยค่ะ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุหรือการทำใหม่ ร้านของเรารับประกันเลยนะคะ ว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แผงด้านข้างประตูคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาแล้วรอบคันอีกด้วย กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า สี่ บานฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมตัวเซ็นทรัลล็อกสำหรับตรงนี้ค่ะเขาก็จะตกแต่งไปด้วยตัวลายไม้เช่นเดียวกับตัวคอนโซลกลางนั่นเอง สำหรับตัวกระจกมองข้างของตัวรถเขาก็จะได้อยู่ทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ ได้เป็นตัวพับเก็บและปรับมุมมองแบบไฟฟ้าอีกด้วย ใช้งานง่ายใช้งานสะดวกมากๆสำหรับตัวพวงมาลัยคันนี้ได้เป็นตัวพวงมาลัยสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือถูมือ ได้เป็นตัวพวงมาลัยที่ออปชั่นเขามีมาให้จัดเต็มค่ะ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน ด้านซ้ายมือสุดได้เป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดรับสายวางสาย ทางด้านขวามือนี้ก็จะเป็นตัวระบบ cruise control นะคะ ปรับล็อกความเร็วเดินทางไกลถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับตัวเลขไมล์คันนี้ค่ะ เดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมๆกัน เลขไมล์คันนี้นะคะ เขาวิ่งใช้งานไปเพียงแค่ หนึ่งแสนกับอีก หนึ่งพันสามร้อย กว่ากิโลเมตร ถ้าเทียบกับตัวปีรถมาแล้วบอกได้เลยว่าใช้งานมาน้อยมากจริงๆค่ะ ลูกค้าเก่ารักรถแต่งมาให้แล้วพร้อมใช้งาน ตัวเบาะฝั่งคนขับได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยสภาพดีอีกด้วยไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด ที่สำคัญได้เป็นตัวปรับไฟฟ้ามาให้แล้วถึง แปด ทิศทางกันอีกด้วย มาค่ะสำหรับตัวด้านในตัวรถคันนี้บอกได้เลยว่าสมราคากันอย่างมาก และเดี๋ยวปุ่นพามาชมห้องเครื่องตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่าว่าสภาพจะสวยและจะดีขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลยค่ะคันนี้ได้ใช้เป็นตัวขนาด
เครื่องยนต์
สามจุดศูนย์ ลิตร เชื้อเพลิงดีเซล ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมันต่างๆค่ะสำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างตัวรถฝั่งคนนั่งเขาได้เป็นตัวรอยไม้กวาดเดิมๆสติกเกอร์มอกค่ะ แผ่นเพจหัวหมุดเดิมไม่มีร่องรอยการแกะหรือการย้ายแผ่นเพจ ตัวคานด้านหน้ารอยสลัก L รอยสลัก R สติกเกอร์เหรียญบาท รอยดอทรอยเม็ดอาร์คเดิมๆอยู่ครบเดิมจากโรงงานสำหรับตัวนี้นะคะ ได้เป็นตัวเลขต่อนัมเบอร์เดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนหนัก ซีลซ่อนด้านข้างฝั่งคนขับก็จะมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยเบรกแบบ เอ บี เอส นั่นเองสำหรับตัวฝากระโปรงคันนี้ค่ะ ได้เป็นตัวโช้คฝากระโปรงที่ลูกค้าเก่าติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย ฝากระโปรงสภาพสวยสภาพดีได้เป็นฝาเดิมมาจากโรงงาน รอยตอก toyota เดิมจากโรงงาน สติกเกอร์เหรียญบาท รอยดอทรอยเม็ดอาร์คต่างๆ บอกได้เลยว่าเดิมๆมาจากโรงงานอยู่ครบพร้อมใช้งานจริงๆค่ะสำหรับตัว FORTUNER คันนี้นะคะ ลูกค้าเก่าเขาจัดการมาให้แล้วเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดแต่งหรือว่าจะเป็นออปชั่นต่างๆที่ให้บอกได้เลยว่าพร้อมใช้งานสุดๆค่ะ วันนี้จัดราคาโปรโมชั่นพิเศษมาให้เหลือเพียงแค่ หกแส สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนสนใจรีบติดต่อหาปุ่นเลยค่ะ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ แอส ไอ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด เมตรด้านหน้า และหากพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ